สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่8มกราคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่8มกราคม65ครับเลข5ตัวตรงออก63949 63949เลข3ตัวบนออก949 949เลข2ตัวบนออก49 49เลข2ตัวล่างออก17 17 17ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่8มกราคม65กันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข3ตัวบนออก270เลข2ตัวบนออก70เลข2ตัวล่างออก59หวยฮานอยพิเศษเลข3ตัวบนออก418เลข2ตัวบนออก18เลข2ตัวล่างออก88หวยฮานอยธรรมดาเลข3ตัวบนออก969เลข2ตัวบนออก69เลข2ตัวล่างออก81 81ครับขอทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้พบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ